แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ
ก็นี่นะหลังคานะครับศาลาหลังคาหลุดนะครับประมาณสามแผ่นนะครับก็ต้องทำการขึ้นไปนะครับทำการเอ่อเปลี่ยนนะครับก็ถามว่า
เปลี่ยนชุด
เปลี่ยนยากไหมฮะ
หลวงพ่อเปลี่ยนชุด
ฮะ
เปลี่ยนชุด
ไอ้ไม่เปลี่ยนชุดไม่ยากขึ้นไปเลย
มีทีมงาน
ฮะ
มีทีมงานเนี่ย
ใช่ทีมงานช่างโด่งกับช่างกดนะครับ เอารองเท้ามาเผื่อหลวงพ่อไหม
โอ้ขึ้นไม่ได้
ไม่เอามา
ขึ้นไม่ได้
ฮะ
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นได้นะอย่าถ่ายเฉยแล้วกัน
จีวรจะบิน
นี่ โยมนุ้ย สามแผ่นโดยประมาณแต่จริงๆแล้วน่าจะสี่แผ่นแหละ ประมาณสี่แผ่น อ่าเดี๋ยวต้องขึ้นไปเซเวก่อนหลวงพ่อ นะครับก็อันนี้นะครับก็เขาเรียกว่า พระธรรมนะครับ
พระธรรม
อ่าพระธรรมถ้าพระไม่ทำยืนอยู่ข้างล่างนะ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ
นี่นะครับวิธีการเหยียบนะครับแผ่นนะครับ แผ่นเอ่อ ซีแพคแบบนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเกาะนะครับตัวเกาะพอพาดที่ พาดที่ เอ่อแปรนะครับก็จะอยู่อย่างนี้ยิงน็อตนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเหยียบเราต้องเหยียบตรงปลายนะครับเพราะว่าตรงปลายนี่จะมาเทิร์น พี่นุ้ยเห็นไหม เวลาเหยียบนะครับ นี่นะครับเวลาเหยียบนะครับทำไมถึงต้องเหยียบตรงปลายนะครับเพราะตรงปลายมันเทิร์นอยู่อย่างนี้ อ่าเวลาเราเหยียบตรงนี้นะครับจะอยู่จะอยู่บนแปรเลยนะครับ ก็จะไม่ทำให้ร่วงนะครับ ได้ไหมข้างบนเลื่อนขึ้นไปได้ไหม
อ่า ตอนนี้พี่กดก็ทำการ ยิงนะคะนี่ อันนี้อยู่บนศาลานะคะ คือพี่นุ้ยขึ้นไปถ่ายข้างบนไม่ได้นะคะ นี่ สูงมาก อันนี้เราก็ต้องทำการซูมนะคะ ซูมให้เห็น ซูมให้ดูนะคะ
ก็นี่นะครับเป็นเทคนิคของช่างก็แล้วกันนะครับก็จริงๆแล้วนะครับบางทีนะครับก็จะใส่เขาจะยิงหัวแผ่นเนี่ยที่มีรูนะ บางบางทียิงแผ่นเดียว ยิงแผ่นแผ่นแรกไม่ไม่ยิงแผ่นสองยิงแผ่นสามไม่ยิงแผ่นบนต้องยิงนะครับเพื่อที่เวลาจะซ่อมซ่อมแบบเนี้ยจะต้องดันขึ้นไปได้นะครับ กดดันตัวบนได้ไหมอ่ะ
อยู่แล้ว
โอ้โอ้เดินระวังนะ ตกนะ
ก็นี่นะครับเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยนะครับช่างกด ดี ไอ วาย กับช่างโด่ง ดี ไอ วาย เรียบร้อย ผมด้วย รัด ใส่รถอะไรนั่งรถใส่กันเลย
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ